ต้องบอกว่าคนที่อ้วนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้เป็นความผิดปกติจากการดูผลเลือดเป็นหลักเพียงแต่ว่ามันจะมีสาเหตุแฝงบางในบางคนนะครับที่อาจจะสะท้อน คนที่อาจจะน้ำหนักขึ้นง่ายนะครับอย่างเช่นความผิดปกติของไทรอยด์นะครับถ้าเป็นไทรอยด์ต่ำหรือไทรอยด์สร้างน้อยก็อาจจะทำให้มีน้ำหนักตัวที่ขึ้นง่ายลงยากได้นะครับเพียงแต่ว่าในคนคนหนึ่งเวลามาคุยเรื่องของการลดน้ำหนักเนาะมันต้องดูหลายสาเหตุประกอบกันซึ่งหลักๆเนี่ยเราจะเน้นไปที่ไลฟ์สไตล์ก่อนนะครับดูเรื่องของโภชนาการการออกกำลังกายนะครับดูมวลกล้ามเนื้อดูการจัดการความเครียดดูการนอนอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและการตรวจเลือดเชิงลึกต่างๆเนี่ยอาจจะช่วย ในแง่ของการไปอุดรูรั่วบางอย่างนะครับที่อาจจะเป็นอุปสรรคในการจัดการน้ำหนักได้นะครับซึ่งบางคนก็พอตรวจมาก็เจอความผิดปกติก็มีจริงๆเหมือนกันนะครับ